สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 มาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกยูโร 2024 ระหว่างสเปนพบกับเยอรมัน เตะกันที่สนามสตุตการ์ดอารีนาเวลา 5 ทุ่ม เป็นที่น่าเสียดายที่ทั้งคู่โคจรมาพบกันในรอบ 8 ทีมสุดท้าย เพราะต่างฝ่ายต่างก็เป็นทีมที่โชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ น่าจะไปเจอกันในรอบชิงมากกว่า โดยเรทราคาเปิดมาให้เสมอแน่นอนว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุน เพราะบอลแบบนี้มันออกได้หลายหน้าจริงๆนะครับ เพราะคุณภาพใกล้เคียงกันมาก น่าจะไปวัดกันที่จังหวะในเกมจริงๆว่าใครจะเฉียบคมมากกว่า แต่ถ้าให้เลือกเนี่ยก็ขอยืนอยู่ฝั่งทัพอินทรีเหล็กที่เป็นเจ้าภาพดีที่สุดนะครับ โดยมองว่าพวกเขาได้เล่นในบรรยากาศที่คุ้นเคย บวกกับแรงเชียร์ของแฟนบอลน่าจะมีลูกฮึดเบียดเอาชนะสเปนได้อย่างแน่นอน แต่ก็อย่างที่บอกไปในตอนแรกนะครับว่าอย่าเสี่ยงลงทุนคู่นี้จะดีที่สุดนะ เพราะบอลแบบนี้มีโอกาสเสียทรัพย์มาก เกมนี้ฟันธงครับจัดไปที่เยอรมัน คู่ต่อมาโปรตุเกสพบกับฝรั่งเศสเตะกันที่สนามโฟกปาร์คสตาดิโอนเวลาตี 2โปรตุเกสรอบที่แล้วสร้างโอกาส 17 ครั้ง แต่ว่าในท้ายที่สุดก็ทำอะไรสโลวีเนียไม่ได้นะครับ จบเกม 90 นาที และต้องต่อเวลาพิเศษ 30 นาทียังเสมอ 0-0 ต้องตัดสินที่การดวลจุดโทษ ที่เดียโก้คอตตาโชว์ฟอร์มเซฟ 3 จุดโทษในช่วงท้าย ช่วยทีมผ่านเข้ารอบ 8 หัวหอกตัวเก่งอย่างโรนัลโดทัวร์นาเมนต์นี้ยิงไป 20 ครั้งแต่ก็ยังไม่มีสกอร์นะครับด้านฝรั่งเศสรอบที่แล้วก็เฉือนชนะเบลเยียมแบบหวุดหวิดไป1-0 ได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของแยนฟาตองเกนกองหลังเบลเยียมก่อนหมดเวลาแค่ 5 นาที ในส่วนของเกมรุกถึงตรงนี้ก็น่าผิดหวังอย่างมากนะครับ เพราะพวกเขายังทำประตูจาก open play ไม่ได้ และมีแค่เอ็มบัปเบ้เท่านั้นนะครับที่ทำประตูได้ อีก 2 ประตูที่ฝรั่งเศสได้เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของผู้เล่นคู่แข่ง แต่ก็ยังดีนะครับที่ว่าฝรั่งเศสในส่วนของเกมรับทำได้แข็งแกร่ง เพราะพวกเขาเสียแค่ประตูเดียวใน 6 นัดหลัง นั่นคือนัดที่เสมอกับโปแลนด์ 1-1 สองทีมยักษ์ใหญ่มาเจอกันนัดนี้น่าจะเปิดเกมสู้กันสนุก น่าจะเป็นเกมที่เปิดกว้างเพราะทั้งสองทีมมาเจอกันในทัวร์นาเมนต์นี้ต่างฝ่ายต่างก็มีทีเด็ดจบเกม 90 นาทีน่าจะกินกันไม่ลงนะครับและต้องไปว่ากันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษเกมนี้ฟันธงครับรองไปที่โปรตุเกสคู่ต่อมาศึกโคปาอเมริการะหว่างเวเนซุเอลาพบกับแคนาดา เตะกันที่สนาม AT&T Stadium เวลา 8 โมงเช้า ต้องบอกว่าคราวนี้เวเนซุเอลาทำผลงานได้เซอร์ไพรส์แบบโคตรๆนะครับ ด้วยการคว้าชัยมาได้ทั้ง 3 นัดที่ลงเตะ จึงทำให้การลงเตะรอบน็อกเอาท์ในวันนี้เนี่ยพร้อมเดินหน้าโชว์ฟอร์มเก่งออกมาให้เห็นเหมือนเคยนะครับ ต่างกับแคนาดาที่ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มถือว่าดูไม่ค่อยจืดเลยแม้ว่าจะไม่ได้ย่ำแย่อะไร แต่พอเอาไปเทียบกับคู่แข่งในวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นฝ่ายตกเป็นรองโดยปริยายนะครับเกมนี้ฟันธงครับวางไปที่เวเนซุเอลาและถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ